อยอ่ะต้องใส่อีจุบย้ำมันเหลี่ยมเนาะ แล้วมันดูดอีจุบน้ำ
อืม บ่แม่นมันบ่กินดอกเดี๋ยวเนี้แต่ว่าเฮาย้านว่ามันเข้าตาเนี่ยมันเฮ็ดแฮงเนี่ยเห็นบ่
เรียนแฮง
ขึ้นใส่หัวมัน นั่นน่ะ
อองอายหนุกไหมลูก สนุกเหรอคะ
เอ้าเยี่ยมหยังเยี่ยมออก
ฮะ สนุกเหรอลูก สนุกเหรอลูก เอ๊ะสนุก
มากนะ มันไปดอกลูกเพิ่นสิเห็นอันดำๆนี่นะ
ทานไว้ไว้ คนจิมัน
เพิ่นน่ะ เพิ่น
<laughs> อายืนโชว์ดิอายืนโชว์ดิลูกแน่
น่ะเพิ่นสิไปเอาอัน
อายืนยืนยืนอายืนโชว์เลย
จับแน่กละจับเก้าอี้ไว้ จับไว้
อ่ะตั้งไข่ล้มทำไงตั้งไข่ล้มอ่ะต้มไข่กินอ่ะตั้งไข่ล้มอ่ะต้มไข่กินทำไง
เพิ่นไม่ได้เฮ็ดอะไร
อ่ะตั้งไข่ล้มอ่ะต้มไข่กิน
ลูกกูตื่น
ถ้าเป็นแบบเนี้ย
เร็วนะคันมันเป็นเม็ดมันสิเอาเขา
กลมๆ
มันเป็นเม็ดเลย
ไปเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นกับคุณย่านี่ลูก
เอามาทางพี่